รับฟ้องรับฟ้อง
ค่ะ
โดนทั้งไอ้ไอ้ตั้มโดนทั้งสันทนะ
ค่ะ อ๋อ
สันทนะรับฟ้องไปก่อนแล้ว
อืม
ทีนี้อีกคดีหนึ่งคดีตั้มก็รับ
ได้ค่ะ จ้ะ
ก็รับฟ้องอีก
อืมได้
แต่ว่า จะให้เห็นว่าเวลาผมอะไม่ได้เป็นโจทก์หรอกชีวิตเป็นแต่จำเลยดังนั้นจะเป็นโจทก์สักครั้งหนึ่งอ่ะก็ต้องเป็นโจทก์ที่ดีเรียกว่ายื่นร้องศาลแล้วเนี่ยศาลรับคดีของตั้มอ่าพูดว่าผมขนมอ่ะ
จำเลย อ่ะ
อ่าหกล้านแล้วบอกผมได้สิบล้านอะไรเงี้ยกรณีของการที่เศรษฐาฟ้องก็ผมก็ยังบอกว่าเหมือนเดิมว่าคุณเศรษฐาเสนอตัวเป็นนายกเป็นบุคคลสาธารณะแน่นอนผมวิพากษ์วิจารณ์
อ่า อืม อืม
ด้วยใจเป็นธรรม
อืม
และการกระทำนั้นน่ะมันหมิ่นเหม่มากคือการวางแผนภาษีกับการโกงภาษีนี่คือวางแผนการโกงกับวางแผนภาษีแตกต่างกันเยอะครับเพราะมันมีความซ่อนเร้นอำพรางและผมกำลังจะไปชี้แจงว่าซ่อนเร้นอำพรางยังไงเพราะกลายเป็นทั้งกระบวนการ
อืม
ก็นี่คือสิ่งที่แกจะต้องรู้ไงว่าอ่าผมขุดหลุมพรางไว้อย่างที่ผมบอกไงเวลาผมพูดอะไรผมต้องพูดไม่หมดอยู่แล้วผมพูดหมดคุณก็แก้หมดนะสิ
เอ๊ะ ค่ะ อ่า อ๋อค่ะ
อ่าถูกไหม
ค่ะ
อ่าถ้าผมพูดหมดคุณก็มาแก้หมดดังนั้นการพูดเนี่ยผมขุดหลุมพรางไว้เมื่อคุณเดินล่อตกลงมาผมก็ต้องมาเปิด
ค่ะ
ก็วันนี้เอ่อเป็นการซักค้านทนายตั้มไม่ได้มา แต่ก็ส่งท่านทนายอาคมมา ซึ่งเป็นทนายอยู่ใน สังกัดของทนายตั้มก็เลยมีการซักค้านกัน พอซักค้านเสร็จศาลก็ มีคำสั่งเลยพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วก็ว่าข้อความที่ทนายตั้มเนี่ย ลงในเพจ Facebook
ค่ะ
ในเอกสารเนี่ยที่บอกว่า <coughs> พิมพ์ในทำนองที่ว่ายอดเงินหกล้านเนี่ยเงินหกล้านเนี่ยนะฮะ ที่คุณชูวิทย์พูดเนี่ยไม่ใช่สิบล้านเนี่ยนะฮะมันเป็นการใส่ความสั้นๆนะใส่ความ
อืม
แล้วจากข้อความดังกล่าวเนี่ยต่อมาเขาก็เลยมีการแถลงข่าวแถลงข่าวก็ตามที่เป็นข่าวก็คือว่าคุณชูวิทย์บอกว่าที่จริงอ่ะเขาเอามาแค่หกล้านแต่ทนายตั้มนะท่านให้สัมภาษณ์ว่าสิบล้านเหมือนกับเป็นการยืนยันข้อเท็จจริง นี่ประเด็นที่หนึ่งประเด็นสองคือเรื่องห้าสิบล้านห้าสิบล้านที่ว่ากล่องดวงใจก็คือลูกของคุณชูวิทย์รับไปโดยเงินดิจิตัลก็นี่อีกประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สามก็หาว่าเป็นโรบินฮูดก็หมายความว่า ก็เอาปล้นคนรวยมาให้คนจนเปรียบเทียบเปรียบเปรยอย่างนั้นนะครับซึ่งวันนี้ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วแล้วก็เลยทำรับฟ้องว่ามีมูลแล้วก็นัดไต่สวนสืบพยานนัดสอบคำให้การนะฮะไปในวันที่ห้ากันยา
รวย
เวลา สิบสามนาฬิกาคำสั่งก็ให้น้องไปแล้วก็ทำสั่งตามนั้นเลยใช่ครับเป็นเป็นเป็นเอ้ยไม่ใช่คดีคดีแรกก็คือคดีสันทนะนั่นคือคดีที่หนึ่งที่มีมูลที่ผมทำคดีที่สองก็คือคดีของทนายตั้มก็มีมูลอีกนะครับคือมีมูลทั้งสองคดีแล้วก็มาลีเมื่อกี้แกก็มาอ้อนวอนอีกอ่าคดีที่ถูกเท่าไหร่ฟ้องห้าร้อยล้านอะไรเมื่อกี้เนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
แกก็อยากให้ผมเป็นทนายให้ผมก็เลยบอกเออขอดูก่อนได้ไหมเพราะว่าไอ้นิสัยผมเนี่ยถ้าแกถูกรังแกเนี่ยผมช่วยแหละแต่นี่แกไปเปิดประเด็นขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยถึงแม้จะเป็นเรื่องสุจริตเรื่องสาธารณะเรื่องเป็นประโยชน์เราก็ต้องดูฮะ